จากอิทธิพลลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ เส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด บ้านเรือนเสียหาย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ด้วยความห่วงใยพี่น้องในพื้นที่ตอนใต้ของประเทศไทย ได้แก่ จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัยฉับพลัน เส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เร่งรัดให้ทุกหน่วยงานบูรณาการความร่วมมือ คลี่คลายสถานการณ์ในทุกพื้นที่ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านคมนาคมในพื้นที่ภาคใต้ทั้ง 4 จังหวัด โดยเร่งด่วน ดังนี้ สำหรับถนนในการกำกับดูแลของกรมทางหลวง ได้รับผลกระทบน้ำท่วมทางและดินสไลด์รวม 37 สายทาง โดยปัจจุบันได้แก้ไขให้จราจรสามารถผ่านได้แล้วทุกสายทาง จังหวัดปัตตานีได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่ออกตรวจติดตาม เฝ้าระวัง พร้อมจัดเตรียมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกประชาชน และแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จังหวัดยะลา ได้ทำการติดตั้งป้ายเตือน ป้ายบอกเส้นทางเลี่ยง รวมถึงเคลียร์ถนน เนื่องจากปัญหาดินสไลด์ทับผิวจราจรในหลายจุด รวมถึงแจกถุงยังชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ จังหวัดนราธิวาส เกิดปัญหาถนนทรุดตัว1แห่ง และคอสะพานขาด1แห่ง โดยกรมทางหลวงได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้แล้วเสร็จทั้งหมดภายใน 2 วัน จังหวัดสงขลาจัดให้มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามผลกระทบ พร้อมทั้งคอยอำนวยความสะดวกประชาชนในพื้นที่ สำหรับถนนในการกำกับดูแลของกรมทางหลวงชนบท ถนนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน 22 สายทาง โดยปัจจุบันทุกสายทางระดับน้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติแล้วทั้งหมด ซึ่งกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการซ่อมแซมผิวการจราจร จัดชุดปฏิบัติการแก้ไขปัญหาดินสไลด์ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ พร้อมอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือยานพาหนะและประชาชน รวมทั้งฟื้นฟูเยียวยาผู้รับผลกระทบ ด้วยการมอบถุงยังชีพอย่างทั่วถึง กรมเจ้าท่าร่วมให้ความช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องชาว3จังหวัดชายแดนใต้ ด้วยการนำเรือท้องแบนของกรมเจ้าท่าและเรือพระราชทาน พร้อมเจ้าหน้าที่ออกให้บริการรับผู้ประสบภัย นำทีมแพทย์เข้าช่วยเหลือผู้ป่วย พร้อมทั้งลำเลียงถุงยังชีพและอาหารมากกว่า 8,800 ชุด รวมถึงข้าวสารอีกกว่า 300 กิโลกรัม ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม จนถึงปัจจุบัน เบื้องต้น กระทรวงคมนาคมคาดว่าจะต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณ 1,372 ล้านบาท เพื่อซ่อมแซมถนนให้สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว เพื่อพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนได้ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้กำชับหน่วยงานให้เร่งหาแนวทางการป้องกันภัยที่จะเกิดกับโครงข่ายคมนาคม ไม่เกิดปัญหาซ้ำซากอีกในอนาคตด้วย